สวัสดีครับ ในช่วงยามเย็นครับ วันนี้ สำโรงโพธิ์ไทร อุบลราชธานีครับ มื้อนี้ครัวต้นไผ่มาสังกัดอยู่ทางบ้านนาห่าง แล้วก็ทีมงาน ผอ.บุญเลิศ แล้วก็ทีมงานหาอยู่หากินตามประสาไก่เอ่ย หาได้กินแน่บ่ได้กินแน่ก็อยู่ไป ก็ว่าอดๆ อยากๆ แน่ เบิ่งแต่ละคนเบิ่งหุ่นนะครับ อดๆ อยากๆ นะครับ ครูทิพย์จังซี่นะครับ ผอ.บุญเลิศจังซี่ครับ เฮ็ดดีเฮ็ดแท้ครับมื้อนี้
เชิญ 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 นี่
ลาบปลาอีตูครับ ลาบปลาอีตู
เสืออยู่นี่
ลาบปลาอีตู แล้วกะ
ปลานาง ปลานาง ปลานาง
อันซอยปลานาง
ซอยปลานาง
ซอยปลานาง ลาบปลาอีตูครับ ครับ บรรยากาศดีครับ ฝนตกยุงหลายหลาย ยุงหลายหลาย กำลังประสานเครือข่ายมาอยู่ หัวหน้าเสือกำลัง
รวบรวมหยังเดียว กำลังสมบ่เดียวนี่
ตั๋วลูกตั๋วเมียอยู่ครับ หัวหน้าเสือก็ได้
เออ ท่าน ผอ.เอ็ดถามหาอยู่เดียวนี่
เออ เป็นจังได๋บ่ไปร่วมงานร่วมการวันยาเสพติดโลกมื้อนี้
เกิดในที่เหมาะสมเด้ เราเกิดอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม อาหารการกิน
ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ผอ.บุญเลิศว่า
มาพี้ก่อนจะ
ยามปลาก็ได้กิน
ใครได้กินปลาแม่น้ำโขงเนี่ยสุดยอดนะครับ เป็นปลาที่ไม่มี
มา มา มาพี้ มาพี้ก่อนจะเข้า
ครับ
กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นพื้นนะครับ
ครับ
เออ ก็ต้อง
ฮะ นี่
เอา 60 ปีแล้วนะ
ครับ เอา
กินปลาเป็นหลัก ครับ กินผักเป็นพื้น คิดว่าจะอายุยืนไปถึง 10,000 ปีก็
ก็ใกล้เคียง มื้อนี้นอกจากรับประทานอาหารแล้วก็สวนไสยเสวนา
พาแลงสามัคคี
พาแลงสามัคคี แนวที่เป็นประโยชน์เนาะ กับบ้านกับเมืองกับชีวิตเจ้าของนี่ละ นี่ครูทิพย์นี่
ความสุขคือการได้อยู่ได้กินนำ
ได้อยู่ได้กินนำกัน เว้าจากันนี่แหละครับ ฮักแพงแบ่งปัน
ครับ เชิญ เชิญ
กันทุกท่านครับ
มาแวะมีหยัง เหตุการณ์บ้านเมืองอิหยังก็มา
ครับ
เบิ่งซอยกัน
โอ้ ผู้เฒ่า
พี่เบิ่งน้องเป็นจังได
ครับ
ดี เกิดมาเป็นคนก็ทำความดี
ครับ
ทำความดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนาะ
น่าเห็นบ่ล่ะ
ก็มานั่ง
กินได้
เสวนา
กินดี มื้อนี้นี่ นอกจากอาหารการกินแล้วนี่ก็สิมีการเสวนา อันนี้มันองค์ประกอบที่เฮ็ดให้มันสมบูรณ์
เขาเรียกว่าตัวคาตาไลท์ เร่งในการย่อย
เร่งในการย่อยสำหรับการกินปลา
ใช่
ครับ นี่แหละเป็นหยังผู้กินปลาต้องมีว่าซั่น มันมีประโยชน์อยู่ดอกครับ
ใช่ ใช่ครับ กินให้เป็น กินให้เป็น
อ่ะ ฝากพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่ากินแล้วจังลงได้เด้ บ่ทันได้กินเด้ นี่กำลังเฮ็ดอยู่ จังสิลง ฝากพี่ฝากน้องมา มื้อนี้ 26 ครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลก แล้วก็วันสุนทรภู่ วันหลายๆ วันที่มีความสำคัญ พวกเราก็มาเจอกันนะครับ สร้างสรรค์บรรยากาศอาหารการกินในช่วงยามมื้อแลง มื้อนี้ สำโรง โพธิ์ไทร อุบลราชธานี รอต้อนรับทุกๆ ท่านในบรรยากาศมื้อนี้ ปลา ช่วงเร็วนี้นี่เห็ดกะพอสมควรอยู่เนาะ พ่ออำเริญเนาะ
ครับ
พอได้อยู่ได้กิน
ตลอด บ้านเราเนี่ยกินของป่า กินอาหารที่ไม่ต้องซื้อ
ครับ
กินอาหารปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษแท้ๆ นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าสารฆ่าแมลงนี่ยังน้อยอยู่
ครับ
ทางโพธิ์ไทร อุบลราชธานี
มาแวะมาเยี่ยมมา
ครับ
กินข้าวกินปลานำกันได้เด้อ
ครับผม
ครับพี่น้อง
โอ้ย นึ่งข้าวนี่สองหวดบักใหญ่ แล้วยังมาอีกอยู่ ยายจอย บ่ได้ธรรมดา ยังสิมาอีกอยู่
เอาทำบุญ
ครับ ทำบุญ ให้พี่ให้น้องกิน
ครับ ได้เพื่อนได้พี่ได้น้องเพื่อนพ้อง
ครับ แต่บ่พอนี่เบิ่งปลา ถ้าแซ่บแล้วก็สิหาหมูมาจี่ แต่มันหาปลา มันค่ำอันผู้หานะครับ เอาฝากได้มันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวมีความสุขกันตลอดปีและตลอดไป หาอยู่หากินตามภาษาไกลเอ่ยครับ ฝากกับพี่กับน้องนำกันแล้วกันเด้อ มากินข้าวพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกันครับ